ครับ สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการ <coughs> อ่านลายเต้ยพม่านะครับ สำหรับเป่าแคนนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการสาธิตการเป่าแคนนะครับ ในลายเต้ยพม่านะครับ เชิญรับชมรับฟังนะครับอ่ะมาดูเราจะเริ่มอ่านจากห้องนี้นะครับ มาถึงห้องนี้ แล้วย้อนกลับไปที่เดิม วนอยู่นี่หนึ่งรอบ สองรอบแล้วค่อยต่อมานี่นะครับผมเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ลาทีลาทีลาซอนลาซอนลาทีลาซอนโดเรซอนมีมีลาทีลาทีลาซอนลาซอนลาทีลาซอนโดเรซอนมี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 ลาซอนมีเลโดเลโดลาโดเรมีเลโดโดจาลาโดทีโดเรมีซอนลาซอนมีซอนเรเรเรเลจาลาเลลาจาลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลาลาจาลาเลเลเลลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา อ้าว ต่อด้วยเป่าแคนเลยนะครับ ไปต่อครับ ประมาณนี้นะครับ วนไปวนมา